気分次第です。僕は敵を選んで戦う少年、叶えたい未来もなくて夢に描かれるのを待ってた。そのくせ未来が怖くて明日を嫌って過去に願って、もうどうしようもなくなって叫ぶんだ。明日よ明日よもう来ないでよって、そんな僕を置いて月は沈み。
โอเคผมสวัสดีวัยรุ่นพัทยาทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผม NEMO NEW นะครับ วันนี้เรามาเล่น Hayate ที่เพิ่งแม่ง buff มาเว้ย buff ความเร็วในการโจมตีจาก 3% เป็น 3.5 นะ หลายคนที่ไม่ใช่ main Hayate เนี่ยอาจจะมองว่ามันแบบเฮ้ยมัน buff อะไรวะแบบนิดเดียวอะ buff อันนี้เรียกว่า buff เลย คือสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นการ buff ที่โหดสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่ง 3.5% ในที่นี้เนี่ยมันคูณต่อเลเวลนะครับคิดดูถ้าของเดิมเนี่ยมันเป็น 3% ใช่ไหม3คูณ3คูณ15เนี่ยความเร็วในการโจมตีรวม item แล้วเนี่ยมันจะได้แค่ 158 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน buff มาเป็น 3.5 เนี่ยคูณเข้าไปเนี่ยมันรวมกับ item ทั้งหมดเนี่ยมันได้ 168 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าโอ้โหเยอะมากเลยนะ ซึ่ง Hayate เนี่ยมันใช้ความเร็วในการโจมตีแค่ 150 ก็เพียงพอนะครับ ซึ่งผมจะบอกข่าวดีก็คือเราสามารถใช้ rune อื่นได้ rune ความเสียหายคี rune เจาะเกราะอาจจะไม่เป็นเจาะเกราะ100นะครับ อาจจะเป็นเจาะเกราะสัก 80 นะครับ แล้วก็ใส่เอาไว้เข้ามา 3 เม็ดนะเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ เพราะมันต้องใช้ความเร็วในการโจมตีของ rune ครับ พูดเร็วทำไมนะ คือประมาณว่าต้องการความเร็วในการโจมตีของ rune เนี่ยประมาณ 11-14%นะ ส่วนตัวผมแนะนำให้เป็น 14%จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ save ความเร็วในการโจมตีให้แบบแม่นยำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วผมก็จะเอา rune ความเสียหายขี้มา 7 เม็ดนะครับ เอ้ยเฮ้ยโอมายังไงวะเนี่ย จะเอาหรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> มันห้าวขนาดนี้เลยเนี่ยร้านนกแป๊บนึง เออ ก็ให้น้องเข้ามา โอ้โห เกือบกด flicker แล้ว คือผมไม่ได้เอา Purify มานะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตใช้ flicker โยกซะหน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับผม ตัวมันก็ถือว่า ผมว่ามันโกงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ผมไปเล่นมาหลายตาแล้วก็รู้สึกว่า มันโกงนะ <laughs> มันโกงขึ้นมาเพราะมันใช้ rune อื่นได้แล้วมันแรงขึ้นกว่าอดีตทั้งที่ตัวมันเนี่ยมันก็มี คีขาวในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือ True Damage นั่นเองนะ ที่สามารถติดคีได้นะครับ ซึ่ง buff แบบนี้มันเอาความเสียหายคีมา โอ้โห ออกคีแล้วก็มี rune ความเสียหายคีอีกถือว่าโกงอยู่นะสำหรับตัวใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นฮีโร่ระดับ S เลยนะครับ ก็คือมันโกงมากแต่ว่ามันก็ยังแพ้ตัว Hayate อยู่ดีสำหรับผมคิดว่านะ เพราะว่าหนึ่งเลย เวลาคนที่ดวล Hayate เนี่ยมือคุณต้องไวจริงๆนะครับ ก็คือถ้าสมมติ Hayate เข้ามาเนี่ยมันลนใส่กระสุนแล้วแบบสไลด์เพื่อ stun ไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเจ็บได้นะครับแบบเนี้ยเห็นไหมเออคือถ้าแบบลนๆแบบนี้คือคุณตายทันทีเลยนะครับ แบบนิ่งๆแบบเนี้ย <laughs> ก็คือมันเล่นยากนะครับตัวมันเก่งระดับ S แต่ว่าความยากมัน SS เลยนะครับ แต่ว่าใน late game เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะ ใส่กระสุนสีม่วงแล้วยิงรัวๆนะครับ โอเคเนาะก็น่าจะแรงดีนะครับ เอ้ย ใจเย็นไอ้น้อง โอ้ยโอ้ยมันจะเอาวะก็ให้น้องเข้ามา เออ นั่นแหละ มาแล้วทีมผมมาแล้ว ก็ให้น้องเข้ามา ก็ให้น้องเข้ามา มาดิ มาดิครับ เฮ้ย มันไม่ ulti หรอวะเนี่ย เจนครับ โอ้โห คือเพิ่งได้คิวตัวเดียวนะครับ <laughs> ขนาด buff มาแล้วเนี่ยแรงขึ้นครับเอ้ยเฮ้ยก็ให้น้องเข้ามาแรงอยู่นะแรงอยู่นะแรงอยู่นะบอกแล้วนะแรงมาอยู่นะ อีกสักตัวไหมล่ะ เรียบร้อยไม่ได้คิวสักตัวนะครับ <laughs> คือความเร็วมันก็ยังไม่ได้เพิ่มในต้นเกมเร็วมากแต่ว่ากลางเกมถึง late game เนี่ยมันจะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราสลับเพื่อนกันนะคือ ผมจะอธิบายว่าตัวเราเนี่ยจะเน้นกลางเกมแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไม่เอาต้นเกมถ้าเอาตีไว้26มาเนี่ย ต้นเกมกลางเกมมันจะทำได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่า late game มันก็เหมือนเดิมครับผมคิดว่าเราเปลี่ยน rune ดีกว่า patch นี้มันต้องเปลี่ยน rune นะครับ ส่วนพลังแฝงของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเดินบนน้ำนะเพราะว่าผมแบบชอบวิ่งบนน้ำนะครับเวลาเดินแก๊งเดินอะไรเงี้ยมันจะได้เดินเร็วนะครับเติมไวๆเอานะครับ ค่อยเล่นไปครับผม วิธีการเล่นของผมก็จะออกมาเป็นทารอนนะครับผมก็คือออกดาวกระจายเล็กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สลิกสติงเล็กแล้วก็ดาวไม่ใช่สลิกสติงเล็กแล้วก็เป็น ทารอนทันทีเลยนะครับแบบนี้ก็ตายดีครับผม flicker เข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อยผมสวยงาม ยังได้ยังได้ยังได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลย <laughs> ตายเลยแทงกูตายเลย จะไหวปะเนี่ย ไม่มีในนี้นะ เอาจริงๆถ้าตัวใหม่มันแบบเดินแหลมๆคนเดียวนี่ก็ตายได้เลยนะครับ Hayate แบบเก็บเรียบนะผมว่าลาเวลอันตรายกว่านะสำหรับผมเนี่ยมันต้องแบบสไลด์มา stun แบบนี้ให้โดนจริงๆนะครับต้องแบบมีสมาธินะครับถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยถือว่าร่วงแน่นอนนะ แต่มันก็ยิงแรงอยู่นะครับ late game เราก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแหละ carry ที่มาใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันดูดเลือดกันมันแรงไง ถ้าว่ามันเขาเรียกว่าไงอะ nerf ดูดเลือดให้ใช้ได้แค่3ครั้งต่อเกมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เป็นจุดพลิกผันของ carry สุดๆในเกมนี้เลยนะครับผมบอกเลย Hayate มันก็จะเก่งแบบเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมันคือการ nerf ทางอ้อมนั่นเอง nerf ตัวอื่นนะครับ ต่อไปเราก็ขึ้นมาเป็นฟอร์สเคปนะ
Bonds created by blood are not
ณเวลานี้ผมได้ซุ่มอยู่กับคลิกซี่นะครับเพื่อรอสังหาร แต่ไม่มีใครเดินเข้ามา <laughs> คือผมซุ่มนานมากนะครับไม่มีใครเดินเข้ามาเลย เอาแล้วไงฟลอเรนติโนมาเอาชะงักอีกชิบหายเรียบร้อย เจอปิด3เลยปะ เหมือนน้องเขาจะเอาอะ <laughs> แบบนี้ต้องจัดให้ซะหน่อยแล้วไอ้น้องเจอกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องมาสิครับ เมื่อกี้โอมาตัวเปิดกับฟลอเรนใช่ไหม เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน มาก็ให้น้องเข้ามาก็ให้น้องเข้ามาก็มาสิครับก็มาดิครับก็ให้น้องเข้ามาก็ให้น้องเข้ามาตัวไหนล่ะ ตัวไหนอีกล่ะมาสิปากดีไว้ก่อนอ่ะเก่งไม่เก่งกูปากดีไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้นะครับ ต้องรอสลิกสติงนะครับถึงจะแรงเพราะผมเอาความเสียหายคีมานะครับ เอามาแค่7เม็ดนะผมบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราได้กลางนะครับ ถือว่าสวยงาม แป๊บไปตะลุยฟาร์มต่อนะเล่นตัวนี้ต้องรวย เล่นไม่รวยก็ไม่มีของไม่มีของก็กากนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับไม่อ้อมค้อมนะ คือถ้าแบบมันไม่มีของอย่างพวกแรดหรือว่าพวกที่มันทำซีซีเงี้ย มันก็ยังมีประโยชน์แต่นี่มือ อะไรวะ <laughs> นี่มันกันแป๊บนึง คือ เวลาผมเล่นไปด้วยเนี่ยแล้วก็ cast ไปด้วยเนี่ยมันจะเสียสมาธินะครับผมก็เลยต้องพูดสับสนหน่อยก็คือเวลาเราไม่มีซีซีเนี่ยแล้วเราต้องการ damage เนี่ยเราไม่มีของไม่มีตังค์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อ่อนตัวหนึ่งเลยนะครับอย่าง Hayate อะไรพวกเนี้ย นะครับ อย่างคาเฟนี่ไม่มีของเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดมากใช่ไหมครับ
Loyalty. You must pay.
คือเผลอไม่ได้ทีแม่งบวกกันรัวๆเลยฟอร์เรนว่ะเหมือนเราจะเจอแบบ โจทย์เก่าโจทย์เก่าต้อง ulti ไปเลยอุ้ยมันหนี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 มีเด็กมันหนีมีเด็กมันหนี โอ้โหโดน stun จากตัวใหม่ มาก็ให้น้องเข้ามาก็ให้น้องเขามาก็ให้น้องเข้ามาครับ เฮ้ยฟอร์เรนหนีว่ะเดี๋ยวนายเจอเราเมื่อกี้นายเปิดเราใช่เปล่าเพื่อน เจอกันเจอกัน มาตอนนี้ item ต่อไปเป็นคีเลยนะครับเพราะว่า rune ใหม่เนี่ยมันแรงมากจริงๆมันก็ใช้ได้ตอนนี้มันยังไม่ buff นะแต่ว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับสำหรับผมนะ ก็คือถ้าหากว่าความเร็วเราไม่ถึง150เนี่ยประสิทธิภาพมันก็ยังอยู่แค่แบบ 50% นะครับยังไม่เต็มร้อยนะแต่รอบนี้คือมันเต็มร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาของกันเลยนะจ๊ะ เกมนี้อยากจบไวๆนะครับ ไม่อยาก late game นะ late game กลัวสู้ตัวใหม่ไม่ได้นะไม่เคยเจอตัวใหม่ถึง late game นะครับ เพราะผมปิดฉากตอนกลางเกมตลอดเลยเดี๋ยวนี้ ตัวมันค่อนข้างที่จะ buff มาโหดนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับผมเดี๋ยวเราจะปล่อยมังกรล่างเลยนะครับเหมือนจะบวกกัน ด้านล่างนะเดี๋ยวเราเนียนๆปล่อยไปดูดิไม่น่าจะมีใครมานะครับ ปล่อยมันตี creep นะครับ เอา creep เดินผ่านอีกอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เรากันมังกรไว้นะครับเพื่อนไปดันบนละ ผมรู้สึกว่าด้วงจะมานั่นไงมาจริงๆด้วย โดนซะหน่อยไปเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเพื่อน flicker มา flicker มาแบบนี้ เนี่ยโดนปิดแล้วแบบเนี้ย <laughs> แต่ว่าเราขอแลกชีวิตแล้วกันนะครับคือยังไงก็ตายนะแต่ว่าเราแลกชีวิตไปเลยมา มาดิมาดิ มาดิ คือที่ผมไม่ค่อยลงคลิปช่วงนี้เนี่ยเพราะว่าผมติดเรียนนะ คือวิไลผมมันก็ปิดเรียนแล้วนะครับผม ก็อาจจะพูดลิ้นพันกันนิดหน่อยนะเพราะว่าดัดฟันอยู่แล้วตอนนี้เป็นร้อนในนะครับ คือตอนนี้เป็นร้อนในปากนะครับก็เลยพูดไม่ค่อยชัดนะแบบ มันเจ็บปากไง นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็ขี้เกียจด้วยเอาตรง เรียนแบบเรียนเยอะมากเลยนะครับ ตัวไหนก็มาตัวไหนก็มา ก็ให้น้องเข้ามาก็ให้น้องเข้ามา มาจ้าหรือจ้ามาจ้าก็มาสิครับเรียบร้อยโอมาอีกตัวปะล่ะ นายจะเอาอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยฟอร์เรนจะเข้าหลังวะเฮ้ยน้อง ไอ้น้องใจเย็น เอา buff กันนะครับ คือ buff มาแล้วแบบผมไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยคือช่วงนี้ก็ลนๆนะครับไม่ค่อยได้อัด เวลาอัดมันก็เกร็งๆนิดนึง สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับพอดีว่าผมเนี่ยมี TikTok เฮ้ยนี่มันอยู่ตรงนี้หรือวะเนี่ย คิดว่าจะปาสุ่มๆไม่คิดเข้ามาก็ตายไปดีไม่ต้องให้ลำนะครับอย่าให้เขาได้ลำนะโอเคพูดต่อคือตอนนี้เนี่ยผมมี TikTok นะครับผมซึ่ง TikTok ของผมเนี่ย เฮ้ยมีคนกดไลค์แล้วก็กดอะไรเยอะนะครับผมมีคนติดตามเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเกือบไปวันมาพูดมากใช่ไหม <laughs> คือเวลาเล่นไปด้วยแบบแล้วก็แบบพูดไปด้วยมันถือแบบ ยังไงผมไม่ค่อยมีสมาธินะครับ เวลาผมเล่นจริงๆเนี่ย มันจะแบบมีสมาธิและเงียบมากคือเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแบบที่ผมนิ่งๆแล้วก็เล่นให้ดูนะแบบตั้งใจเล่นเลยแบบไม่พูดอะไรเลยนะครับ คลิปนั้นจะเป็นแบบคลิปที่แบบเงียบหน่อยนะสำหรับใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมโอเคพูดกันต่อ TikTok ของผมเนี่ยมีคนติดตามนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปอะไรของผมใน TikTok ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมจะลงคลิปใน TikTok ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปโซนตรงคลองเอาไว้นะครับผม โอ้โห คือแบบแม่งมันรู้ทันรู้ดีจังวะเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> คือกล้าเข้ามาเกินบางทีไอ้ด้วงเกือบตายครึ่งหลอดโดนไป3ทีนะครับ ไอ้ตัวนี้ล่ะไอ้ตัวนี้กี่ที ตายดิครับตายดิครับผม คือแรงนะไอ้น้องรู้เปล่า เพิ่งบัฟมานะจ๊ะเปลี่ยนรูนได้แล้วด้วยสำหรับใครอยากจะใช้เจาะเกาะร้อยหรือว่าอะไรก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า มันก็ยังไม่สุดนะถ้าเจาะเกาะผมแนะนำเป็นแค่เจาะเกาะ80แล้วก็ใส่เป็นอเวกสัก3เม็ดนะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มความเร็วให้เป็น 14% นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาของกันก่อนนะ ไปผม ช่วงนี้ผมเล่นเกาะเกิดนะเพราะว่าคิดไอเทมที่จะเล่นไม่ออกนะครับก็คือเกมมันยัง อยากจะเล่นเคียวมากกว่าแต่ว่าเกมนี้มันรู้สึกว่าของเรานำไงผมก็เลยเล่น เป็นเกาะเกิดแทนนะครับ ก็น่าจะ work ดีนะ เดี๋ยวเราให้ไข่เพื่อนเลยนะเพราะว่าเราไม่ค่อยตายละผมเล่นแบบ safe นะครับ เดี๋ยวว่าไปปล่อยมังกรก่อนนะมังกรเดี๋ยวจะหมดเวลาละ <coughs> เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเหมือนตรงกลางจะบวกกัน เฮ้ยแต่ถ้าชนะ fight ตรงกลางนี่ก็จบเลยนะเนี่ย ปล่อยเลยครับมาลองบวกดู เราอย่าเน้นตัวหน้าเล็งตัวหลังครับ flicker เข้าไปเลยเรียบร้อย1ตัว อีกตัวนึงเรียบร้อย สวยครับผมสวยครับ คือเวลาเล่น Hayate เนี่ยพยายามเล็งตัวหลังไว้นะครับอย่าไปเล็งตัวหน้านะจริงๆตัวเรามันเป็นละลายแท้งแต่ว่าถ้าเราเข้าตัวหลังเนี่ยตัวหลังแม่งจะ วงแตกแน่นอนนะครับ มาดิไอ้ด้วงตายโอ้โหแรงจัดแรงจัด ก็ให้น้องเข้ามาน้องฟอร์เรนก็ให้น้องฟอร์เรนเข้ามาก็ให้น้องฟอร์เรนเข้ามา โอเคผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมยังไม่ลาไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู damage กันก่อนนะอย่าเพิ่งลากันโอเค เดี๋ยวเรารอไปดูนะครับผม 31% นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับผมนะ MVP ด้วยวันนี้ก็ฆ่าไป9ตาย2ด้วยความที่แบบฝีมือตกนิดหน่อยนะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเคครับผม MVP ก็อยู่ที่ 12.5 นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม